นี่คือ สถานที่หมู่12นะครับหมู่12บ้านเลขที่เท่าไหร่นั่น
73
บ้านเลขที่73นะครับตรงนี้บ้านเลขที่73แล้ว ตรงนี้เป็นที่ขุดบิตคอยน์นะครับได้ข่าวว่า
เป็นคนเก๊ก
เป็นทางจีนทางอะไรมาทำไว้แล้วก็ใช้แรงงานไทยดูแลนะครับ
ครับ
อันนี้นะครับ
ถามคนเฝ้าเขาก็ว่าเป็น
ดูครับเสาไฟฟ้า3เฟสใหญ่เลยนะครับเนี่ย3เฟสใหญ่ลงไปนู่นลงไปนู่นนะครับ แล้วก็ <coughs> เข้าไป ลอดเข้าไปที่ขุดบิตคอยน์นะครับลอดเข้าไปหมายความว่า ตามพื้นนะครับขุดบิตคอยน์ <coughs> ตอนนี้เราเข้าไม่ได้นะครับว่าอายัดไว้นะครับอายัดทรัพย์สินแล้วเรามาดูภายนอก อันนี้ <coughs> บ้านกุดกว้างนะครับบ้านกุดกว้าง ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ด้านนู้นคือ ระวังรถนะด้านนู้นคือถนนมิตรภาพนะครับ ห่างประมาณสัก100 กว่าเมตรนะครับ100 ที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่า ไฟฟ้าสงสัยนะครับว่า2 ปีแล้วเนี่ยทำไมใช้ไฟเยอะใช้ไฟเยอะ อันที่จริงไม่น่าจะถึง2 ปีนะครับเนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าเพราะว่าการไฟฟ้า มีเทคโนโลยีที่ตรวจสอบได้ว่าไฟฟ้าเนี่ยมันลงที่ไหนมันใช้ที่ไหนมากนะครับไฟฟ้าสงสัยว่า ทำไม ใช้ไฟเยอะก็เลยมาสงสัยมาดูนะครับก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นว่ามันคืออะไรทำไมใช้ไฟเยอะนะครับ การใช้ไฟเยอะเนี่ย นะครับ3 เฟสนะครับลงที่นี่หมด ถามผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านว่าจักเขาเห็นที่อย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นที่ให้เช่า เห็นว่า
แมนครับผม
มันเป็นที่ให้เช่าคนเช่าก็ต้องสามารถที่จะปรับปรุงตรวจสอบได้เพราะว่าถ้าเป็นที่แบบ ไอ้มันเป็นอาคารเก่าอยู่แล้วมั้ง
เป็นอาคารเก่าครับ
มีอาคารเก่าอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นที่โล่งธรรมดาเนี่ยก็สามารถที่
ที่จะรู้ที่จะทราบ
จะรู้เพราะว่า
ว่าเขาเป็นงานอะไร
อบต.ก็ต้องอนุญาตให้ก่อสร้างใช่ไหม ว่าก่อสร้างอาคารอะไรนะอันนี้แบบเขาใช้วิธีการเช่ามีอาคารเก่าอยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้ชาวบ้านแบบ ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าสงสัยอยู่
รั้วก็สูง
สงสัยว่า
รั้วก็สูง
รั้วก็สูงนะครับสังกะสีสูงๆเนี่ยน่าสงสัยมาก
ไม่มีคนเป็นพัน
ครับ เพราะว่าการขุดบิตคอยน์เนี่ยมันจะเงียบมากนะข้างในจะเป็นการทำงานของเขาไป
เสาแรง
เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ
ว่าใจ
อันนี้คือ การขุดบิตคอยน์ที่ตำบลเมืองเก่านะครับบ้านกุดกว้างอำเภอเมืองขอนแก่นที่หนึ่งนะครับยังมีอีกที่หนึ่งเราจะตามไปดูว่า อันนั้นน่ะลักลอบ อันนี้ลักลอบวะเนี่ย
ลักเราใส่ไฟ
นั่นแหละครับ
ไฟ
ลักลอบใช้ไฟนะครับ ทำให้รัฐเสีย โอกาสนะครับ
หมอน้อยตั้งอยู่นี่ ไปว่ามันมีอีกก็สิลักเข้าไปมันเป็นสายมีนไง
เอาวางสั่นวาง
ครับ
แต่ว่าก็สงสัยเลยก็สงสัยว่า หายมุดลงไปเนี่ย
ผมมายังดีว่าเป็น
มัน ทำอะไรเนี่ยสามเฟสนะครับ ไฟสามเฟสอย่างไร
ไปลวด ไปลวดเขาอยู่
นะครับ แต่ว่าที่นี่ถูกอายัดแล้วครับ
ได้ยินแต่ว่าเขาว่า เป็น ในวันที่2
วันที่สอง
เพราะว่า